ลงไปน้ำกันแล้วค่ะ ลงไปน้ำกันแล้วค่ะ มาค่ะมา ลูกหลานกลับเด้อปู่เด้อขอให้สุขให้หมาน ขอให้ร่ำให้รวยนะคะปู่ ปู่ขาว มาค่ะมาไปน้ำกัน โอ้กี่ปอมกี่ปอม กี่ปอม โอ้ดึงออกอีกก่อนค่ะ ออกอีกก่อนค่ะ ถ่ายจังใดน้อยจังจะเห็นเบิด <laughs> ถ้าจังใดจังจะเห็นเบิดเนาะค่ะเนาะ มาค่ะมา มาน้ำกันบัดนี้ มาน้ำกัน ไปน้ำกัน ไปด้วยกันนะคะ มาค่ะมาพี่น้องเลย มา ขอว่าสร้างกันเด้อ สร้างบักใหญ่สร้างปูสองตัวนี่นะ สร้างสองตัวนี่แหละที่ที่มาไหว้ปูนะตอนปูมาอัน จำศีลอยู่ป่านี่แหละ ที่สร้างสองตัวนี่แหละมาคุกเขา รู้จักกันนี่ช้างสองตัวนี่แหละ ประวัติปูนะ
นะ
ช้างสองตัวนี่แหละที่ปู่มา มาจำศีลอยู่แถวนี้เนี่ย
อืม
ช้างสองตัวนี้มาคุกเข่าไหว้ปู่นะ
ช้างสองตัวมา
นี่ไง ช้างสองตัวนี่แหละประวัติปู่นะ
มาปู่ที่มาคุกเข้าใช่ไหม
ใช่ ช้างสองตัวนี่แหละ โอ้ยแน่นอนเลย ตรงนี้ยังมาเห็นอีกอยู่ อย่าลืมเด้อล่ะเด้อ
จ้า
ไม่ต้องเยอะหรอก
ไม่เยอะหรอก
ไม่เยอะหรอก
หมื่นกว่าพัน
ฮะ <laughs> ป่านนั้นได้เห็นร้านแล้วเนี่ย สักหมื่นสักพัน
ไอ้ไอ้ตอนตอนที่เราเป็นเจ้ามืออยู่นะแม่ถูกจัง
ช่วงนี้เป็นเจ้ามือไม่ไหวนะช่วงนี้มันไม่ไหวแล้ว
ไอ้ไอ้งวดนั้นผมโดนไปล้านกว่าบาท
ใช่อยู่ <laughs> ดวงเราไม่ไปไง
ไอ้ครบร้อยปีของรัชกาลที่ห้า หนึ่งศูนย์หนึ่งงวดนั้นนะโอ้โห
<laughs>
เจ๊งเลยงวดนั้น
ช่วงนี้เจ้ามือติดบ่อยอยู่
ล้านกว่าบาท
จะเข้ามาจากไหนมันก็โดนประจำ สวัสดีค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหลาย สวัสดีเด้อค่ะเด้อสาวอุดรกับข้าตั้งแต่โสเลกับเพิ่น มาค่ะมาเดี๋ยวค่ะไป โสเลกัน โสเลกัน ไม่ใช่เถียงกันเด้อน้องมิ้นโสเลกันโสเลกัน อย่าเบิ่งทางเด้อเบิ่งแต่กล้องแล้วมันจะหัวซักเลยต้องเดินไป บ่เบิ่งทางเด้อบ่เบิ่งทางเด้ บ่เบิ่งทางจักเม็ดเลยเด้อเพิ่นก็เด้อ เอาออกจั่งใดเนาะกลับคืนกล้องก็ได้ กลับกล้องก็ไม่ถูกแล้วเด้อ